สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้มื้อนี้ได้แกงหน่อไม้นะ
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะ ไปตลาดมาซื้ออะไรมันมาเพราะว่าเห็ดเผาะซื้อ LED เพิ่นเอามาแต่หลายมื้อแล้วก็เลยสิแกง <laughs> ซื้อแต่อะไรมันไปแกงแซ่บๆแกงคันเราอยากไปแกงอยู่อันพุ่นเราก็เสียบปลั๊กคราวเดียวก็ได้แกงแกงหม้อแม่ก็ได้มันจั่งบ่ได้เอาสิเอาครัวเอาหยังมา ครัวอยู่พุ่นก็มีซุแนว ดีกว่าเนาะเรายังบ่ได้ขนมาเนาะ มาแต่เฮ็ดตัวนี้ให้มันแล้วแล้วก็ หั่นผักหั่นหญ้า เหน็บๆแล้วก็แล้วแล้วก็ใส่ถุงไปไปพุ่นโลด ไปแกงพุ่นดีกว่าเหลือแต่ข้าวเบียร์เรามาตำเธอจั่งค่อยมาตำแล้วแม่เอาตั้งไว้ให้ อันถามแม่นุ่ยว่าข้าวเบียร์แม่ภาพอยู่ไสแช่ไว้แล้วก็ตั้งไว้อยู่กะลังนั่นล่ะนำแม่นุ่ย แช่ไว้แล้วอันตั้งไว้อยู่กะลังข้างรถ แล้วค่อยตำ เอาพอดีกับตำ โอ้ร้อน ข้อยบ่ไหวเลยข้อยอ้าว อ้าวแรง ตอนนี้กำลังสิอลึกคึกโครมพี่น้อง น้องมารับทรัพย์อย่างเดียวค่ะ มาดูคน ไม่รู้มาจากไหนเยอะแยะเลย
แม่สุภาพสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
เห็นว่าจะเห็นโตจริงๆนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะฮ้อนแฮงแท้
วันฝนนี่ตกบ่แม่
บ่ตกมันเอาเอาแฮง
เออแต่ว่าโซนนี้ไม่ค่อยตกดอกมันริมทาง
แต่ว่าออกมาพี่ ออกมาพี่มันเย็นสบายอยู่ไปนั่งอยู่หันมันใจสิขาด
กำลังอากาศกำลัง
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ออกมารับลมก่อนอยู่หันเอาแฮง
แต่ว่าใครอยู่อากาศดีครับ
เออ คนกำลังสิมาหลายค่ะพี่น้อง ตอนนี้คนกำลังจะเลิกงาน ก็เลยเริ่มทยอยมาแล้ว หลายหลายหลาย
ไม่เคยมาดูหมอลำสักที
ไม่เคยมาดูหมอลำ
หนูไม่เคยมา
เหรออยู่แถวไหน
อยู่นี่แหละ
สวัสดีค่ะ
วัดน่านวัด
บ่ทันได้มา
รถมาแล้วจะรถจอดมันกำลังมุ่งมา
กำลังมากำลังมา
ผมมาทางนี้ ให้เขาพามาจนได้
อืม
เชื่อมกลาง
ฮ้อนฮ้อนพี่น้องฮ้อน ค่ะแม่น ร้อนร้อนร้อนสถานที่ตรงนี้เย็นสบาย สวัสดีค่ะ ไปแม่น้อย เอาไปเอาแม่ พอแล้ว เอา2คลิปก็พอแล้ว ฮ้อนนั่งอยู่หั่นบ่ได้เลย ให้ LED มันปาดอันหน่อไม้ไว้ มันร้อนแฮง ออกมาพี่จังเย็นสบายพี่น้อง ฝนไม่ตกหรอกค่ะ อากาศปลอดโปร่งโล่งแจ้งเย็นสบายเลย สักคิ้วก็ได้ตัวนี้แม่ไปแม่น้อย ร้านสักคิ้วตัวนี้ ตอนนี้คนกำลังเลิกงานมาหลายค่ะพี่น้องค่ะ คนกำลังเลิกงานมา เอาพี่น้อง แต่ละมื้อนี่จักว่ามาแต่ไสคนก็ได้ 3-4 โมงแลงคนก็เริ่มทยอยมาเลิกงาน โอ้ยเนาะ แต่มันสะอื้นสะอ่อนกับคนมาเบิ่ง ผู้ใดก็อยากรู้ไผก็อยากเห็น มาฮอดก็ เขาเจ้าก็เอาเงินเอาทองเอาข้าวเอาของมาให้แกมันดีเลยให้ แต่มันดีโพดดีโพให้เนาะ โพดหลายโพดหลาย เออ ดูบรรยากาศหลังเวทีนะคะ สุดยอดเลย ข้อยย่างดูบ่ได้ข้อยก็ฮ้อนคือกันเหี่ยแตกเหี่ยแตก เสื้อเจ้าอ้วนเฮ็ดจั่งใดข้อยจ่อยส่ำนี้ข้อยก็ยังฮ้อน ถ้าปวดขาก็กินทีนมผึ้งอ่ะ แม่ก็ปวดขานะ ตอนนี้ก็ไคแหน่แล้วอ่ะ กินนมผึ้งอ่ะ นมผึ้งก็ช่วยได้ ทรมานปล่อยให้ตัวเองทรมาน เอาพี่น้องผู้ใดบ่ทันมาถ่ายเข้าคิวเด้อเข้าคิวเด้อไผบ่ทันได้ถ่ายรูปอะน่ะเข้าคิว บ่แล้วสิแกงเห็ดเผาะนี่ กำลังจะแกงเห็ดเผาะนี่ไปซื้อที่ตลาดมา
แกงเฮ็ดแล้วบ่
เห็ดเผาะ
มีอยู่บ่
เห็ดเผาะอันเก่าหั่นล่ะ แต่ว่าก็สิแกง
เอาไหมเอาปลาไหม
เอาไปเดี๋ยวลุงนาฏเอาไปให้ลุงนาฏ
กับผลไม้
อันนี้อะไรนี่ หนังไก่เหรอ
หนังไก่เอาไหม
เออนั่นแหละจะเอาใส่แกงเห็ดด้วย
เอา
ครึ่งหนึ่งเอาครึ่งหนึ่ง
บ่เอาไม่ใช่หอดแกงเห็ดคุณจีหนังไก่
ใส่ได้ใส่ได้มันจะอร่อยเหมือนเราแกงผักขี้เหล็กอ่ะ
ลุงนาดอยู่ไหน
อยู่นั่นแหละขายน้ำอยู่นั่นแหละเอาไปนู่นแหละเดี๋ยว
ซื้ออันนี้มาให้ด้วย
เออเดี๋ยวย่าก็จะไปนู่นแหละเดี๋ยวแป๊บนึง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ติดตามอยู่นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
น้องอยู่ตรงไหนไม่รู้
นั่นไงเขาถ่ายรูปอยู่ตรงนั้นไปถ่ายดิ
ค่ะ
ค่ะค่ะ แฟนคลับ FC กำลังหลั่งเข้ามาพี่น้อง กำลังหลั่งไหลเข้ามาดูมาชม มื้อนี้ข้อย ถ่ายจัก 2-3 คลิป ก็สิเซาแล้วล่ะ เอาว่าสิไปเฮ็ดแนวกินพี่น้อง ถ่ายแล้วก็บ่มีคอนเทนต์ดอกจักสิว่าจั่งใดคอนเทนต์ก็ได้เอาแต่อันเก่าๆเนาะ
ไหน
จักสิว่าหยังคอนเทนต์ก็มีแต่อันเก่าๆ
เอาหนูถ่ายในลูกกดอันนั้นบ่มีคอนเทนต์เด็กเนาะ
ไม่
ถ่ายจังไดก็ว่าจังซั่นไปเลย
เออ ก็จั่งว่านั่นล่ะ เดี๋ยวนี้เท่าไรแล้วคนติดตามน่ะ
90,000 กว่า
90,000 กว่า
เอาอีกก็
อ๋อ
แค่นั้นเลยสดบ่
เอาถ้วยทำไมเอาถ้วยเล็ก
สิใช้แก้วไหม
อ๋อ
หนูพี่ละเพียวพี่หนู
อันนึง
เดี๋ยวให้มันจบคลิปก่อนนะคะ คุณนายแม่ก็จะไปรถตู้เลยจ้ะ
ฟรีหรือขาย อันหน่อยฟรีอันใหญ่ก็ขาย
ต่อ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 
ขายยักบาท ยักบาท
เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวคุณนายแม่จะไป ทำครัวก่อนแกงหน่อ ไม้ใส่เห็ดเผาะ เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เบิ่งแล้วให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ใบมะกรูดพร้อมทั้งมะกะโลงนำช่องครัวลำเพลิน ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ